ohshowzaaap Channel.
แกคือฉันคิดว่าฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ตอนแรกพยายามจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวออกนะ นะครับวันนี้ทานกับข้าวญี่ปุ่นเนาะเป็นไข่เจียวที่แบบหน้าตาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ครับพริกน้ำปลาที่เราทำเองนะครับ จุกๆเลยแม่ จุกๆเลยแม่ เดี๋ยวมันจะไม่เห็น ตัวกุ้งมันจะบังสุนทรียภาพในการรับชมเนาะ วันนี้เราหุงข้าวกินเองนะทุกคนเป็นหม้อหุงข้าวยี่ห้อคาเมลนะครับแล้วก็มีน้ำพริกหรือสินค้าอื่นๆนะครับถ้าใครอยากอุดหนุนเข้าไปกดสั่งซื้อได้ที่ TikTok นะครับหน้า TikTok ตะกร้าหน้า TikTok นะครับ น่าจะใช้ได้ไหมพอจะกินได้ไหม อืม อืม นี่ไง แล้วก็โปะ อืม อืม อ่าคลิปนี้ใช้ไข่เป็ดประมาณหกฟองนะครับ ตอนแรกจะแยกไข่แดงออกไงแล้วคราวนี้มันแตกนะครับเกินความสามารถจริงๆ อืม ดูง่ายๆ ใครโทรมาไม่รับหรอก อืม ไป เอามา คือไม่ได้ทอดไข่เจียวกินนานแล้วอะ อร่อยเนาะ อืม